สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็อยู่ในกลางใจเมืองกรุงเทพอีกเนาะเพื่อนๆเนาะ พี่ยุกับน้องพิมพ์ก็พาจอยไปเนี่ยจ้ะนะ จะไปตอนนี้กำลังจะไปที่ไอคอนสยาม ตรงนี้จอยก็ยังไม่เคยไปสักทีเพื่อนๆนะ ในชีวิตจอยจะจอยยังไม่เคยไปเลยเพื่อนๆตรงเนี้ย อันนี้สวยมากมุมเนี้ยจอยชอบชอบเพื่อนๆเออจอยชอบมาก จอยเป็นคนที่ชอบตึกราบ้านช่องจ้ะนี่มาถึงละนะ นักท่องเที่ยวก็เยอะเยอะเพื่อนๆนะจอยก็ถ่ายเท่าที่จอยถ่ายได้เด้อเพื่อนๆเด้อนำเสนอในสิ่งที่ว่าจอยได้เห็นจอยจะเอาไปฝากสามีและย่าจ้ะนะกับแม่ย่าและลูกๆเนาะถ่ายทำคลิปไปเงี้ยมันก็เป็นความทรงจำดีๆครั้งหนึ่งเราเคยมาอย่างเงี้ยจ้ะถ้าไม่มีพี่ยุกับน้องพิมพ์จอยก็ไม่รู้หรอกจ้ะว่าตรงนี้อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยพี่ยุกับน้องพิมพ์พามาจ้ะนะสวยบรรยากงบรรยากาศเพื่อนๆเอ้ยถึงว่านักท่องเที่ยวเยอะเยอะเขาจะเปิดน้ำพุด้วยเพื่อนๆ คนเขาก็เดินมาบอกนะ พนักงานเขาบอกว่าให้ขยับออกไปไกลๆ เดี๋ยวจะเปียกกันอย่างเงี้ย ห้ามไปใกล้อย่างเงี้ย ตอนเขาเปิดโชว์น้ำพุอ่ะเพื่อนๆ นะมันมีหลากหลายสีสันจ้ะ อันนี้คือเขาเปิดแบบว่ายังไม่แรงมากนะ ไอตอนสุดท้ายเขาเปิดแรงเพื่อนๆเอ้ยแบบเปียกหมดอ่ะ นี่จ้ะ ถ่ายให้ดูทุกทุกมุมอย่างเงี้ยไม่ใช่หรอกบางคนเขาไม่เคยมาไงเพื่อนๆ บางคนก็เหมือนจอยอ่ะไม่เคยไม่รู้ไม่เคยเห็น เขาไม่ได้มาสัมผัสอย่างเงี้ยไม่มีโอกาสได้มาสัมผัสเหมือนจอยเนี่ยแหละ ถ้าไม่มีพี่ยุจอยก็ไม่ไม่รู้อ่ะเพื่อนๆก็จะไม่รู้ไม่เห็นเงี้ย ก็มีพี่ยุนี่แหละที่พามาจอยถึงได้เห็นสิ่งสวยๆงามๆเนาะก็เหมือนกับเพื่อนๆบางท่านไม่มีโอกาสได้มาอย่างเงี้ยจอยถ่ายให้ดูเพื่อนๆก็ได้เห็นอย่างเงี้ยเนาะบางคนไม่มีโอกาสที่จะได้มากันทุกคนนะเพื่อนๆเหมือนจอยเหมือนกันถ้าพี่ยุไม่ชวนจอยมาจอยก็ไม่ได้มาจากจอยก็ไม่รู้ว่าไอคอนสยามมันเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยเพื่อนๆจอยก็อยู่เหมือนกับอยู่ในโลกของจอยในป่าในเขาอะความความความรู้สึกอะเหมือนกับเปรียบเทียบอะนะเนี่ยจ้ะนักท่องเที่ยวเยอะตรงเนี้ยเพื่อนๆเพราะมันติดกับแม่น้ำไงดูคอนโดอะใช่ไหมเขาเรียกคอนโดมิเนียมเหรอหรืออะไรก็ไม่รู้แหละอืมเนี่ยจ้ะฝรั่งก็เยอะคนจีนก็เยอะนั่นเริ่มเปิดน้ำโชยก็จะเดี๋ยวก็จะเปียกกันเป็นแถวทีเนี้ยอ่ะถอดแมสสักหน่อยหายใจไม่ออกมาร้อนมากจ้ะเพื่อนๆจอยจอยจะใส่ตอนที่ว่าคนเยอะๆตรงตรงไหนโซนคนเยอะๆพอตรงนี้ให้อากาศมันถ่ายเทหน่อยจอยก็จะถอดออกจ้ะแล้วเราก็จะใส่ต่ออีกจ้ะเนี่ยมันหายใจไม่ออกเพื่อนๆจอยไม่ค่อยชินไงอยู่อังกฤษจอยไม่ได้ใส่แมสกันเนาะมันก็เลยไม่ชินแต่พยายามใส่ในตัวเมืองใหญ่ๆอย่างเงี้ยจ้ะนะมาแบบอย่างเงี้ยต้องใส่เพราะคนเยอะคนจีนเยอะนะนักท่องเที่ยวประเทศหลายๆประเทศเยอะไงก็จะใส่ เป็นช่วงๆอ่าจ้ะ นี่ ชอบมุมไหนจอยก็จะถ่ายมุมนั้นนะเพื่อนๆเอ้ยเห็นไหมมันมีหลายสีนะน้ำพุน่ะเห็นไหมสีอุ้ยไม่รู้จะบรรยายไงให้เพื่อนๆดูเอาเนี่ยแหละจ้ะนะ ถ่ายไป ย่าจอยต้องชอบแน่เลยเนี่ยเพื่อนๆเอ้ยถ้าแกได้มาแต่ว่ามันเดินขึ้นเดินลงอะขาแกไม่ค่อยดีอะจ้ะนะ อ่ะถอดอีกรอบ ถอดรถแล้วถอดอีกเอออยากจะเซลฟี่อะให้ถอดหน่อยเถอะ นี่ ไหนก็ถอดอีกถอด <laughs> มันร้อนนะเพื่อนมันหายใจไม่ออกลมมันพัดจริงอยู่แต่มันมันมันพัดไอร้อนทีนี้จอยหายใจไม่ออกกันเพื่อน นะหลายคนเขาก็ถอดเข้าถอดออกเหมือนจอยนี่แหละ เออ พอเข้าตัวตึกจอยก็ใส่อะจ้ะนะนี่มันไม่มีคนมาเดินข้างจอยไงให้จอยถอดหน่อยให้จอยสูดอากาศสักหน่อยเพื่อน หายใจไม่ออกไงมันไม่ชินเพราะว่าอยู่อังกฤษเขาไม่ได้มาใส่กันแล้วไง นะ แต่อยู่นี่เราก็เข้าใจแหละจ้ะแต่ว่าเขาก็จะใส่ตรงไหนที่มันมีคนพลุกพล่านเยอะๆอ่ะเพื่อนๆนะคนเดินเยอะๆอ่ะ นี่ ถ่ายไปจากคอนโดเห็นเขาบอกว่าแพงแพงมาก เนี่ย สวยเนาะบรรยากาศยามค่ำคืนของกรุงเทพเนี่ย ถึงว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเขาถ่ายรูปกันจอยก็ว่าเขาถ่ายตรงไหนเนาะเห็นไอ้ที่เขาขายตามโปสการ์ดอะไรอย่างเงี้ย นะที่ไหนได้แถวนี้นี่เอง เนี่ยจ้ะ สวยยามค่ำคืนพี่ยุเขาจะพามาดูไอ้ตะวันตกดินไงมันตรงเนี้ยมันจะเป็นมุมที่สวยมากแล้วตะวันตกดินจะสวยมาไม่ทันตะวันตกดินจะเพราะว่ารถติดเพื่อนๆจอยมัวแต่ไปตรงที่สยามอ่ะอืมตรงที่สยามอะไรสักอย่างนี่แหละเออไปเดินตรงนั้นไงมัวแต่ห่วงถ่าย ของกินน่ะ ทีนี้พอออกมาปุ๊บรถติดไงมาไม่ทันไม่เป็นไรนี่แหละมาได้อย่างนี้ก็สวยละ จอยก็ ชอบมากอย่างเงี้ย นะแต่ไม่เห็นตะวันก็ไม่เป็นไรนะเห็นวิวเอาเพื่อนๆสวยอะ พูดแล้วพูดอีกเนาะสวยสวยสวยเพื่อนๆเอ้ยให้จอยพูดหน่อยเหอะสวยๆเนี่ย มันไม่ได้ไม่เคยมาก็ว่าสวยอะน่ะเห็นไหมตึก ลมมันก็ มานะเพื่อนๆแต่เป็นเป็นลมร้อนอะ เป็นลมร้อนเป็นแบบว่าไอร้อนๆนะจ๊ะมันไม่ใช่ว่าเย็นสบายอย่างเงี้ย พอข้างนอกเสร็จก็เข้าข้างในจ้ะทีนี้พี่ยุก็จะพาไปทุกชั้นนะเพื่อนๆจอยไม่เคยคิดว่าจะต้องขึ้นบันไดเลื่อนหลายชั้นขนาดนี้มาก่อนนะเพื่อนเอ้ย จอยเวียนหัวไม่ใช่หรอกจอยเป็นคนที่ไม่ชอบขึ้นบันไดเลื่อนนะ รู้สึกมันเหมือนกับว่าจะจะล้มเป็นลมล้มตึงงั้นนะเพื่อนๆนี่น้ำพุในน้ำพุเลยน้ำเหมือนกับที่ว่าเขาทำอะไรเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เลยจ้ะ นะ ถ่ายบรรยากาศ พี่ยุแกก็ใจดีใจดีแกบอกถ่ายเลยน้องจอยแต่พี่ยุเขาไม่ไม่ให้ถ่ายเขานะเพื่อนๆนะพี่เขาไม่ชอบออกสื่อ นะ พี่เขาจะเป็นโรคส่วนตัวสูงเขาไม่ไม่ออกสื่อนะเพื่อนๆนะ เพื่อนเพื่อนก็จะว่าพี่ยุคนไหน เพื่อนๆไม่เคยเห็นเขาหรอกเขาไม่ชอบออกสื่อพี่เขาเป็นเป็นคนที่ว่าโลกส่วนตัวสูงอ่าจอยถ่ายอะไรถ่ายได้หมดแต่ว่าพี่เขาไม่ห้ามถ่ายพี่เขานะเพื่อนๆนะ นั่นแหละจ้ะเนี่ยสวยแกบอกจอยถ่ายเลยน้องจอยถ่ายไปเยอะๆจอยก็ถ่ายเยอะๆอยู่นี่ มาโซนอาหารนี่ชอบมาก อันนี้ขนมจีนจ้ะ เขาเหมือนกับทำเหมือนกับว่านั่งเรือขายอะไรเงี้ยทำเหมือนแบบ เนาะให้คนคิดว่าเรานั่งเรือขายเพื่อนๆอันนี้ก็ พวกลูกชิ้นลวกไส้กงไส้กรอกอันนี้ไง ลูกชิ้นลูกชิ้นยืนกินอ่านะพี่พี่ยุบอก จอยไม่เคยยืนกินหรอกเพื่อนๆจอยไม่รู้หรอก เห็นแต่แกบอกว่า ลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยเขายืนกินเงี้ยเนี่ยก็ล็อบตึงล็อบเตอร์กุ้งตัวใหญ่ๆเนี่ยเห็นไหม ตัวใหญ่มาก เดินเพลิดเพลินจนแบบว่าไม่หิวอ่ะเพื่อน นู่นพวกโซนปลาหมึก ย่างไงพี่ยุก็กลัวแต่เราไม่กินเอาไหมเอาไหมน้องจอยตลอดทางอยู่เพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวมาไงมันอิ่มเพื่อนพอไม่เห็นอย่างเงี้ยมันจะอิ่มทันทีมันจะไม่อยากกินอะไรเลยอะ เนาะแต่พี่เขาเห็นเรานานๆมาทีเขาก็กลัวเราอดอะโซนส้มตำจ้ะนะ ส้มตำพวก หมูยอพวกไก่ทอดพวกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะนะ อยากให้อังกฤษมันมีแบบนี้มากเลยถ้ามีแบบนี้มากแล้วสงสัยจะเต็มจะคนจะเยอะมากเพื่อนๆฝรั่งเขาก็ชอบสไตล์อย่างนี้ไง นะเขาก็ชอบอาหารการกินชอบแบบนี้เลยฝรั่งอะเขาชอบ นะไม่ใช่ว่าแต่จอยชอบอะฝรั่งก็ชอบแต่ว่านะเขาน่าจะทำสักที่เนาะให้มันมีโซนแบบอย่างเงี้ย แต่มันก็จะมาเหมือนเมืองไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เป็นไปไม่ได้เพื่อนๆเพราะว่า ของมันนำเข้ามันแพงไงนะ มันก็คงจะประยุกต์ดัดแปลงนั่นแหละ นี่จ้ะ แหนมเห็นไหมแหนมอะตั้งเป็นแท่งแท่งแท่งเลย มีทุกอย่าง ยำด้วย นี่จ้ะ เดี๋ยวก็จะไปหาอะไรกินกัน นี่ น้ำอ้อยสดจ้ะเดินกันก็คอแห้ง ก็เลยแวะ ซื้อน้ำอ้อย นู่นขนมครก นี่จ้ะ คนจีนซื้อเยอะมากนะเพื่อนๆนี่บาร์บีคิว แอนดี้จะชอบชอบบาร์บีคิวแบบเนี้ยแอนดี้กับกับย่ากับลูกจอยจะชอบ เขาชอบบาร์บีคิวแบบนี้มันมีหลายอย่างผสมกันไงแต่แอนดี้จะชอบบาร์บีคิวเนื้อหมูไก่จ้ะซีฟู้ดเขาไม่ชอบนะเขาจะกินแต่สามอย่างเนี้ย เยอะมาก ถ้าพูดถึงมันก็เหมือนกับว่า ตลาดเนาะตลาดในห้างอะเพื่อนๆ ตลาดของกินในห้างอะคล้ายๆตลาดปากช่องตลาดที่เขาเปิดกลางวันกลางคืนอะ night อะนะตลาดที่ว่าจอยไปซื้อของอาหารกับย่าจอยอะแต่อันนี้เขาเปิดอยู่ในในห้องแอร์อย่างเงี้ยไส้อั่ว โซนเนี้ยจอยก็อยากกินอยากกินเพื่อนๆมันจะมีไอ้ข้าวคลุกกะปิอะจ้ะอยากซื้อไปอยู่แต่ว่ามันร้อนอะเดี๋ยวมันไปบูดในรถอะเพื่อนๆอันนี้มีหมูหวานมีน้ำพริกกะปิปลาทูผักต่างๆถ้าเขาแยกได้อะเนาะไม่ให้ไม่ไม่เทราดไปเลยนี่จะโอเคมากถ้าเขาเทราดไปแล้วมันจะมันจะบูดเดี๋ยวอากาศมันร้อนโซนนี้ก็หมูจ้ะบรรดาหมูทอดกองกันอย่างเงี้ยน่ากินทั้งนั้นน่ะแต่พอร้อนๆมาก็ไม่อยากกินอะไรเพื่อนๆเอ้ยเนี่ยจ้ะโซนนี้ก็พวกนี่แหละจ้ะอาหารทะเลอะปูไข่อะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยโซนนี้ก็ผลไม้พวกอะไรข้าวเอ้ข้าวเหนียวมูนมะม่วงขนุนเงี้ยทุเรียนอย่างเงี้ยนี่ก็บรรดาลิ้นจี่มังคุดนะผลไม้มากมายแต่แต่ว่ามาถึงเมืองไทยนี่จอยงวดนี้จอยกินทุเรียนแล้วจอยร้อนในจอยเลยแบบไม่อยากจะกินเลยเพื่อนๆนะร้อนในมันทรมานนะกินแค่สองพูนแค่นั้นโอ้โหร้อนในเลยนอนไม่ได้นี่ก็บาร์บีคิวจ้ะบาร์บีคงบาร์บีคิวบาร์บีคิวนี่ปลาหมึกอันนี้จอยจะเอาอันนี้จ้ะนะทอดมันปูจ๋าเนาะจอยจอยจะเรียกอย่างนี้นะทอดมันปูจ๋าไข่เค็มอะจ้ะไม่ได้กินนานมาแล้วจอยเคยไปทำงานร้านอาหารแถวท่าพระจันทร์ไงสมัยก่อนนี่โอ้โหแพงมากสมัยจอยอายุสิบหกสิบเจ็ดอะเพื่อนๆที่ที่ได้กินน่ะหมูหวานของฝากก็เยอะแยะมากมายจ้ะพูดตรงๆมันแบบนี้คือไปไม่ถูกอะจ้ะนะถ่ายได้ถ่ายอะไรไม่ไม่รู้จะจะถ่ายอะไรไม่รู้จะถ่ายตรงไหนก่อนอะคือมันเยอะมากอะเพื่อนๆอันนี้ก็ขนมครกจ้ะนะถ่ายขนมครกอ่ะขนมไทยๆเรามันมันเยอะอะเพื่อนๆจอยไม่รู้จะเหวี่ยงกล้องไปทางทิศไหนก่อนจะถ่ายทิศนี้ก็เสียดายทิศนั้นอย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนๆนะเพราะว่ามันมันใหญ่มากไงแล้วมันก็มีโซนอาหารอย่างเงี้ยมันไม่รู้จนมันแบบว่าเราจะเอาถ่ายตรงไหนก่อนอะตั้งสติก่อนว่าต้องถ่ายมุมไหนทางไหนก่อนจะเลือกถ่ายแต่ตรงที่ว่ามันสวยๆน่ากินน่ากินอะแต่มันก็น่ากินทุกร้านแหละเพื่อนๆนะถ้าจอยถ่ายแบบทุกทุกซอกทุกมุมสงสัยเพื่อนๆจะต้องนั่งดูเป็นชั่วโมงอะคลิปหนึ่งอะจอยก็เลยแบบรวบรัดนะเพื่อนๆนะเอาแบบรวบรัดแค่สิบสามสิบสี่นาทีสิบห้านาทีมันก็นานอยู่สำหรับคนดูเนาะเนี่ยจ้ะแต่จอยก็ถ่ายเอาไปไว้เนาะเอาไปไว้ดูเองนี่แหละเนี่ยขนมครก นานปิดไป อันนี้ก็คือยังไม่สุก อันนี้ก็เปิดให้ดูยังไม่สุก อันนี้สุกแล้ว เตรียมตัวที่จะแคะแล้วเพื่อนๆ แต่เขาไม่ได้โรยผักอะไรนะเพื่อนๆนะ ไม่มีหน้าอะไรทั้งนั้นนะจ๊ะ แบบแบบแบบบ้านๆน่ะ หน้ากะทิอย่างเดียวอะจ้ะนะ ไม่มีข้าวโพด ไม่มีเผือก ไม่มีมัน ไม่มีใบหอมหรืออะไรทั้งนั้นนะจ๊ะ คือแบบหน้าแบบอย่างนี้เลย เนี่ย เขาก็ สงสารคนทำในนี้เนาะ มันร้อนมากเลยเพื่อนจะขนาดจอยยืนใกล้ๆนะ ยังแบบร้อนนะ ไอความร้อนอะ แล้วเขายืนทำอย่างนี้ทั้งวันน่ะ นะ ไม่รู้ว่าทั้งวันหรือเปล่าแหละ แต่จอยก็พูดถึงอะ หลายชั่วโมงของเขาอยู่ เขาอยู่แหละ ถ้ายืนแคะขนมครกอย่างเงี้ย เนาะ เจอความร้อนอย่างเงี้ย โอ้โห อยู่ในห้องแอร์คนเยอะๆมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเย็นนะ มันก็ร้อน เพราะว่า ในตึกเนี้ย ก็ของแบบทำร้อนๆอย่างเงี้ยมันก็เยอะอะเพื่อนๆ อืม มันไม่มีเจ้าเดียวไง นะ ต้องใช้ไฟอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ข้างในร้อนไปด้วยอะ ร้อนอบอ้าวอะ เนี่ยจ้ะ สมัยก่อนจอยก็เคยทำอยู่ทำแบบบ้านๆของของจอยอยู่สมัยจอยอยู่เมืองไทยเนาะ จอยก็ทำกินเองไม่ได้ทำขายนะ นี่ หมูหัน แอนดี้ชอบ ชอบมาก แอนดี้ชอบดูเขาหั่นอย่างเงี้ยจ้ะ เราก็ต่อมาอีกที่นึง อันนี้ก็ อืม เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้แหละ พี่ยุพามาจ้ะ จอยก็มาเลยมาเก็บเกี่ยวบรรยากาศยามค่ำคืนให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ เนี่ยจ้ะสวย จอยชอบ เขาจะล่องเรือกันนะเพื่อนๆ มีร้านอาหารล่องเรือกันเนี่ย เรือ เหมือนเรือสำราญจ้ะ จอยก็จะมาถ่ายภาพแบบยามค่ำคืน เอาไปให้พี่แอนดี้ เอาไปให้ย่าดูจ้ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนดูนั่นแหละจ้ะ นะ จอยก็นี่ เขาล่องเรือสำราญกันอยู่ พี่ยุบอกว่าจะจะล่องเรือไหมจอยไม่เอา จอยไม่ชอบน้ำอ่ะเพื่อนๆ โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า บ๊ายบาย